วันอาทิตย์ครับถือว่าเป็นหนึ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลายๆคนนะฮะซึ่งผมก็หาเรื่องเข้าตัวเองนะครับพอหยุดวันอาทิตย์แทนที่จะหยุดพักผ่อนนะก็กลับบึ่งมอเตอร์ไซค์นะครับไปที่นครนายกเฉยเลยนะครับซึ่งระยะทางรวมแล้วก็ประมาณ360กว่ากิโลเมตรประมาณนั้นนะครับซึ่งภารกิจที่ผมจะต้องไปนะครับก็จะเป็นพวกอ่างเก็บน้ำในนครนายกนะฮะซึ่งที่แรกที่ผมจะไปคืออ่างเก็บน้ำทรายทองและที่ที่2คืออ่างเก็บน้ำตาปรือนะฮะซึ่งไอ้2อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับผมก็คิดว่าโอเคขอแวะหน่อยแล้วกันนะแล้วก็สถานที่ที่3นะครับคือน้ำตกกะอ่างนะครับนั่นแหละคือภารกิจ3ที่นะครับที่ผมจะไปซึ่งเหตุผลที่ผมไปนะครับอย่างแรกก็คงจะเป็นการถ่ายรูปนะฮะวิวกับรถเราเนี่ยแหละนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะหาอะไรมาอัปเดตกับรถบ้างนะครับอย่างคลิปที่แล้วผมก็ทำภารกิจไม่สำเร็จแต่รอบนี้ผมทำสำเร็จนะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับขอบอกก่อนเลยนะว่าทำไม5วันก่อนหน้านี้ทำไมผมถึงไม่ทำคลิปลงมาเลยนะครับเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าผมพยายามจะทำเกี่ยวกับข้อมูลรถที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับซึ่งรถที่ผมใช้ปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นตัว Zontes ใช่ไหมผมก็เลยอยากจะหาข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับไอ้พวกยี่ห้อ Zontes อะไรลงมาแทนที่จะเป็นพวกรถยี่ห้ออื่นอะไรประมาณนี้ทีเนี้ยไอ้ข้อมูลรถ Zontes ณปัจจุบันตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรอัปเดตออกมาเลยครับทีนี้มันก็มีข่าวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นข่าวที่ผมได้ข้อมูลจากช่องทีวีมอเตอร์ไซค์30 ปีเป็นช่องของลุงเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมบอกตามตรงนะว่าข้อมูลที่ลุงมาว่าตัว 368G มันจะมาภายในปลายปีนี้นะครับที่จะเปิดตัวภายในงาน Motor Expo เนี่ยผมลองไปสอบถามส่วนตัวภายในแอดมินนะครับคือผมไม่ได้เป็นคนที่รู้จักวงในขนาดนั้นคือมันแน่นอนอยู่แล้วผมไม่ได้รู้จักวงในขนาดนั้นผมก็เลยทำได้แค่สอบถามไปทางแอดมินของทาง Zontes Thailand นะครับเท่าที่ user ผู้ใช้รถนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งคำตอบก็มาประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรกับผมมากเท่าไหร่นะครับ <laughs> ผมก็ตลกดีนะผมก็ถามกับเขาได้นะครับโอเคแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะพอดีมีคลิปล่าสุดนะครับมีพี่คนหนึ่งเขาถามมาว่า ทำไมผมถึงเลือกใช้ตัว Zontes ตัว D แทนที่จะเป็นตัว E ซึ่งถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าคนที่จะถามคำถามนี้นะครับอย่างแรกคือก็น่าจะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบซึ่งผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบแบบนี้มาแล้วนะครับว่าระหว่างตัว D และตัว E มันมีความแตกต่างกันยังไงซึ่งขอสรุปสั้นๆว่าตัว E มีความคุ้มกว่าในเรื่องโปรโมชั่นเรื่องออปชั่นและเรื่องของแถมผมพูดตามตรงว่าตัว D ที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันตอนนี้ยังมีแอบน้อยใจด้วยซ้ำนะครับว่าทำไมระยะห่างแค่ 10,000 บาทตัว E มันถึงคุ้มค่ากว่าขนาดนั้นวะผมก็เลยอาจจะมีเกิดคำถามในใจว่าตกลงตัว E เนี่ยมันขายถูกไปหรือว่าตัว D มันขายแพงไปวะนะครับซึ่งผมไม่ได้เสียใจนะที่เลือกซื้อตัว D มานะครับผมแค่พยายามบอกว่าการที่ผมซื้อตัว D มาคือผมคำนวณภายในใจแล้วนะครับว่าลักษณะของการใช้รถเนี่ยนะครับผมใช้รถแบบไหนนะผมมองว่านะครับส่วนตัวแล้วตัวรถเนี่ยผมขับภายในเมืองเนี่ยเยอะกว่าการขับไปเที่ยวครับฉะนั้นไอ้เรื่องอื่นๆผมเลยปฏิเสธปัดตกมันไปหมดเลยนะครับแต่ก็ ยังมีแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะครับโอ้โหออปชั่นเก็บของใหญ่ซะขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าคำพูดของผมมันคือคำตอบสำหรับทุกคนนะครับคุณก็ต้องไปชั่งใจเอาเองนะว่าคุณอยากได้รถแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าตัว E นี่มันลุยภายในเมืองไม่ได้นะครับแค่คุณอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวใช้เวลาเยอะหน่อยกว่าตัว D นะเพราะว่ามันตัวใหญ่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราสามารถปรับตัวกับตัว E ได้เนี่ยมันก็ขับในเมืองได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าตัว D นี่มันไม่สามารถขับ touring ได้นะอย่างคลิปที่แล้วล่าสุดผมก็มองเลยว่ามันก็เป็นรถที่สามารถขับ touring ได้โคตรมันมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับไอคลิปนี้ผมก็เลยได้ทำการอัปเกรดเพิ่มมาหน่อยนะก็คือผมได้ทำการเปลี่ยนตัวชิวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งชิวตัวนี้นะครับราคาตกอยู่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาท ราคาประมาณ 1,300 1,400 นี่แหละขอโทษนะผมจำราคาไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่านี่ถือว่าเป็นชิวที่ผมคิดว่าพอได้ลองใส่แล้วเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันใช้ได้มากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยที่ผมชอบที่สุดเลยในการซื้อชิลแบบสูงๆอย่างเงี้ยก็คือจะบังพวกเศษพวกแมลงพวกน้ำหรือพวกเศษหินอะไรพวกเนี้ยซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาผมไม่ได้ตั้งใจจะมาตัดลมนะแต่ว่าพอซื้อมาจริงๆแม่งตัดลมดีมากนะครับแต่ความตั้งใจแรกก็คือผมจะเอามาตัดไอ้พวกตอนแรกที่ผมยกตัวอย่างไปนี่แหละโอเคครับโอ้โหผมพูดไปซะยาวเลยคือคลิปนี้ที่ผมทำมาผมต้องพูดตามจริงนะว่าผมพยายามทดลองกับรถไปในระยะทางไกลที่มากขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตามทรัพย์ที่ผมมีนะครับไม่ใช่ความสะดวกสบายอะไรเท่าไหร่ผมต้องพูดตามจริงนะว่าการไปเที่ยวครั้งนี้นะครับไอ้ตัวเบาะนั่งของ Zontes เนี่ยแม่งคือ MVP ของคลิปนี้เลยตั้งแต่ผมนั่งมานะครับประมาณ360กิโลเนี่ยตัวเบาะนั่งผมมีความรู้สึกแม่งไม่ได้เมื่อยก้นสักเท่าไหร่เลยอะนะฮะแต่ผมก็มีความรู้สึก <laughs> ปวดหลังกับปวดข้อมือนะครับตามลักษณะของการขับรถระยะไกลเนี่ยปกติอยู่แล้วโอ้อันนี้ผมขับเข้าไปในปั๊มนะเจอกลุ่มบิ๊กไบค์เยอะมากๆนะครับอันนี้มันเป็นปกติของวันอาทิตย์ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะโอเคต่อมาผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การไปทริปในครั้งอย่าเรียกว่าทริปเลยนะครับต้องเรียกว่าซ้อมตกนรกดีกว่าอากาศแม่งร้อนมากนะครับร้อนจริงๆแต่ว่ารอบนี้นะครับอันนี้ผมพูดตามตรงนะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกล้องแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วได้เห็นว่าตัวกล้องมันดับไปเองนะครับไม่ใช่เพราะว่าแบตมันหมดนะแต่เพราะว่ากล้องมันร้อนเกินมันเลยตัดระบบของมันนะครับเพื่อไม่ให้มัน overheat มันเลยตัดของมันไปเองกล้องก็เลยไม่สามารถบันทึกต่อได้แต่รอบนี้นะครับผมได้ทำการบันทึกกล้องแบบว่าบันทึกในจุดที่สำคัญอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ใช้ไปจนแบตมันหมดนั่นแหละนะครับสุดท้ายแล้วผมก็ถ่ายได้ไม่ได้ตลอดทั้งคลิปนะครับผมก็ยังไงก็มองว่าตัวกล้อง GoPro ซึ่งเป็นกล้องที่สามารถดึงแบตถอดแบตสลับเปลี่ยนชาร์จเปลี่ยนชาร์จอย่างเงี้ยยังไงมันก็ดีกว่ากล้องที่มัน เสียบตูดชาร์จอยู่แล้วครับซึ่งคนอื่นเขารู้กันนะแต่ว่ามีผมคนเดียวที่ไม่รู้โอเคนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์กันไปเราค่อยเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่แล้วกัน ขอบอกอย่างหนึ่งการไปทริปในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้มีปัญหากับกล้องแล้วแต่สิ่งที่มีปัญหากับผมหลักๆเลยนั่นคือตัว Google Map Google Map มันเป็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้พูดถึงคือตัวแผนที่นะครับ คือถ้ามันขับภายในระยะที่แบบว่าเส้นทางมันไม่ได้ซับซ้อนมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็โอเคมันใช้ได้ใช่ไหม แต่พอถึงเส้นทางที่มันซับซ้อนที่มันจะบอกว่าอาจจะต้องขึ้นสะพานนะ อาจจะต้องเลี้ยวกลับรถนะ หรืออาจจะต้องซ้ายขวาอะไรประมาณนี้ผมมักจะพลาดบ่อยนะครับ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยผมมักจะโทษตัวเองตลอดว่าทำไมมึงไม่ดูป้ายวะมึงดูแม่งแต่ map แม่งอยู่แน่เลยจะเชื่ออะไร map ตั้งหนา ซึ่งถึงแม้จะระวังสักเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายผมแม่งก็โดนจนได้นะครับ <laughs> ตัวผมคิดในใจนะว่าแบบว่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ซึ่งผมก็โทษใครไม่ได้นะ ผมก็ต้องมานั่งโทษตัวเองนะว่าผมแม่งเสือกไม่ดูป้ายเองนะครับ แต่ก็นี่แหละนะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆนะครับ
ครับผม
วันนี้ขออนุญาตดูใบอนุญาตหน่อย
สวัสดีครับผม ได้ครับผมได้ครับ
อืม สวยงาม
แกะยากนิดนึงเนี่ยครับ
โอเค อีหยังเนี่ย
อ๋อมันเป็นพวกสติกเกอร์เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
อ๋อ
คือถ้าให้ดูนี่มันไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมเห็นว่าเจ้าหน้าที่คือเขาดูแลประชาชนเขาดีนะครับ คือมันก็เป็นด่านจับตรวจพวกขนยาเสพติดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ผมคิดว่านะ ประเด็นมันอยู่ตรงที่พี่แกพูดว่าสวยดีนะครับ ผมพูดตามตรงว่าตอนนั้นผมไม่ได้ยินนะ ผมพยายามเอาตัวใบขับขี่ให้พี่แกอยู่นะครับ แต่ว่าถุงมือแม่งมันอันนี้เหลือเกินมันดึงยากอะเนาะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ผ่านมาด้วยดีนะ พี่แกพูดสุภาพเป็นกันเองมากนะครับ โอเคทีนี้นะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานที่เก็บน้ำแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตรงป้ายใหญ่ๆเลยมันจะเขียนว่าอ่างเก็บน้ำตาปรือเลยครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำทรายทองเนี่ยจะไกลกว่าตาปรือประมาณ 2-3 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปสัก2ที่นั่นแหละนะครับ แต่ว่าระยะทางผมบอกเลยว่าผมมีความรู้สึก ชื่นชมกับวิวมากๆอ่ะ คือถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยไม่เจอภูเขาแล้วมันจะมีอยู่ลูกหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นภูเขาเฉียดกับเมฆเลยอ่ะ ซึ่งโอ้โหคือสวยมากสำหรับผมคือสวยจริงๆนะ เพราะว่าการที่ผมอยู่ในกรุงเทพอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนนี่ผมถือว่าเป็น คนนอกหลงเมืองเลยอ่ะนะฮะ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าตลอดระยะทางเนี่ยนะครับมันจะมีแต่พุ่มไม้แล้วก็ป่าไม้แล้วก็ภูเขาเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับโห ตลอดการเดินทางนี่ผมรู้สึกว่าคุ้มและกับการที่มาครั้งนี้นะครับดันด้นมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่สำหรับผมคือคุ้มแล้วนะครับแล้วก็อีกแค่เหลือไม่กี่กิโลก็จะถึงกับตัวอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทางขึ้นอ่างเก็บน้ำมันจะเป็นยังไงนะฮะช็อตนี้ไม่แอบเขินนิดนึงนะครับผมเกือบหลงเข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้แล้วนะครับแต่ว่าพอดีเห็นสังเกตพอดี GPS พอดีผมก็เลยโอเคโอ้โหผมเห็นป้ายเบลเลอร์เลยนะครับว่านี่คืออ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับโอเคผมก็เลยเข้าไปซะเลยนะครับโหแต่ว่าข้างทางก็ยังเป็นป่าไม้อยู่นะครับแต่ก็พูดตามตรงว่าแม่งร้อนจริงๆนะฮะแต่ว่าระหว่างการเดินทางผมเจอพี่บิ๊กไบค์2คนด้วยนะครับซึ่งก็มีการทักทายกันเล็กน้อยนะครับผมเหมือนพี่เขา2คนนะครับมากันเป็นคู่นะไม่ได้มาเป็นแก๊งนะก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับแต่พี่ไม่รู้นะว่าพี่เขาเข้าไปทำอะไรในนั้นนะแต่ผมก็ขอเดาว่าน่าจะเป็นเขื่อนที่เรียกว่าเขื่อนได้ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำอ่ะเนาะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ผมคิดว่าน่าจะเย็นแล้วก็ลมเย็นจะได้นะครับ แต่พูดตามตรงนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นจุดที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับแล้วก็มีแม่น้ำนะฮะแต่ว่าความร้อนนี่มันไม่มีลมเลยแม้แต่นิดเดียวมันร้อนมากจริงๆร้อนจริงๆ
โอ้โห
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าวิวจุดเนี้ยคือสวยสวยมากสวยเลยอ่ะนะฮะเป็นเพราะว่าเป็นภูเขาล้อมรอบอ่ะเนาะแล้วก็เป็นแม่น้ำอ่ะคือมันสวยครับแต่เสียอย่างเดียวคือลมมันไม่มีอ่ะแต่ผมแปลกว่าทำไมตรงนี้มันถึงไม่มีลมนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยนะครับผมก็ได้รูปถ่ายมาสัก 2-3 ช็อตก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ
ขอจอดหน่อยแล้วกันนะ <laughs> สวยเกินอ่ะสวยเกิน โอ้โหจะบอกเลยนะว่าไม่มีลม <laughs> ไม่มีลมเลย แล้วทุกคนต้องถ่ายแบบภาพแนวนอนนะยาวๆ เสียดายผมลงไปเล่นไม่ได้นะ ลมไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวจ้า ซูมสอง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะไป เขื่อนห้วยปรือกัน
ถึงแม้ว่าแผนต่อไปผมกำลังจะไปห้วยปรือไอ้ตาปือนะครับแต่ว่าผมสังเกตเห็นว่าฝั่งข้างนั้นมันมีรถคันหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นรถคาเฟ่นะ เป็นเกี่ยวกับการนั่งชมวิวกินกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็เกิดสงสัยไงว่าถ้าตรงไปฝั่งนู้นมันจะเกิดอะไรขึ้นวะผมก็เลยลองขับไปดูนะว่า
อ๋อน้ำตกทรายทองเหรอเนี่ย น้ำตกทรายทองเหรอ น้ำตกทรายทองเดี๋ยวลองไปดูดิหน้าตาเป็นไงน้ำตกทรายทอง ขับช้าๆนะฮะ เฮ้ยแต่ถ้าเป็นทางเอนดูโรกูย้อนนะเอาจริง
เอาจริงๆนะอันนี้มันนอกเหนือจากแผนที่ผมจะลองเข้ามาแล้วนะครับคือผมต้องการไปแค่3จุดนะผมไม่ได้ต้องการจะไปน้ำตกจุดอื่นนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าจะให้แวะมันก็แวะได้นะครับแต่ผมกลัวกลับบ้านดึกเกินนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปทำงานต่อนะพอเห็นว่าแม่งเป็นน้ำตกที่มันอยู่ใกล้ๆผมก็เลยอยากจะลองไปดูนะครับผมต้องพูดตามจริงว่าระหว่างระยะทางที่เข้ามาทางเนี้ย แม่งเย็นเย็นจริงๆผมมีความรู้สึกว่าอยากขับวนไปแม่งสัก 4-5 รอบนะครับมีความรู้สึกแม่งเย็นมากๆมันเหมือนมีใครมาปล่อยละออง ความเย็นระเหยออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอได้เข้าไปจริงๆนะฮะมันก็มีน้ำตกอยู่ทั้งหมด2จุดนะฮะแต่สุดท้ายผมก็ทำภารกิจจะเรียกว่าภารกิจเลยนะครับต้องเรียกว่าเป็นแผนเพิ่มเติมที่ทำให้สำเร็จนะครับเพราะว่าอย่างจุดแรกเนี่ยที่ผมเข้าไปนะครับคือมันต้องมีการแลกบัตรด้วยซึ่งผมก็ขอไม่แลกแล้วกันนะครับเพราะกลัวจะเสียเวลามากเกินไปนะครับส่วนจุดที่2นะฮะคือถ้าเข้าไปลึกมากกว่านี้นะครับผมมัน เป็นทางกั้นนะครับเป็นทางของอุทยานแล้วนะครับซึ่งอาจจะต้องขออนุญาตเขาอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็จะเรื่อง เยอะเกินไปแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ไปดูน้ำตกทั้งสองที่เลยนะครับ
น้ำตกคลองตาอินน้ำตกทรายทองตรงไปเรื่อยๆ 2.4 กิโลเมตร แต่น้ำตกตาอินนี่1 กิโลเมตรนะเดี๋ยวลองไปตาอินดูดิ มันต้องเดินนะ อาจจะต้องได้เดินนะ ระเบียงไฟ กรุณาแลกบัตรก่อนเข้านะครับอ๋อแลกบัตรก่อนเข้าโอเคถ้าแลกย้อนนะผมไม่ไปละ <laughs> ถ้าแลกย้อนนะไม่ไปแล้วทุกคนเลี้ยวได้ไหมเนี่ย มีคนออกสวนไหม ไม่มีนะ โอเค ถ้ามีรถมาทำไงทำใจครับช่วงนี้2 กิโลเมตรเลยนะไอ้น้ำตกทรายอะไรเนี่ยทรายทอง อ๋อเข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ทุกคน โอ้โห อ๋อเป็นอุทยานแห่งชาติไปซะ เข้าไม่ได้นะ โอเคครับ แล้วตรงนี้เข้าได้ปะแต่ไม่รู้มันเป็นทางอะไรเหมือนกันนะฮะโอเคงั้นเรากลับแล้วกัน เพราะเราไม่ชัวร์เรากลับครับทุกคน
ต่อไปนะครับเส้นทางที่ผมจะเดินทางก็คืออ่างเก็บน้ำตราปือนะซึ่งห่างจากอ่างเก็บน้ำทรายทองเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละนะครับซึ่งทางขึ้นอาจจะชันหน่อยนะตอนทางขึ้นนะครับแต่ก็มีความรู้สึกว่าจุดเนี้ยมันสวยกว่าทรายทองหน่อยนึงนะฮะแต่ผมก็มองว่ามันก็ร้อนอยู่ดีนะครับเพราะว่าแทบไม่มีลมเหมือนกันนะครับผม
เข้ามาแล้ว เข้าทางไหนอีก เข้าทางนี้เหรอ ไม่รู้แล้วนะฮะมันพาผมขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ต้องแลกไหม แลกบัตรไหม อ๋อโอ้ กลุ่มบิ๊กเขาเยอะมากเลยนะฮะเขาน่าจะมาจุดนี้กันเนี่ยแหละโอ้
หลังจากเข้ามาจุดนี้นะครับผมต้องพูดตามตรงว่าจุดนี้วิวค่อนข้างสวยกว่าสายทองหน่อยนึงนะอันนี้ส่วนตัวนะครับแต่ผมก็มองว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับมันก็แต่ว่ามันไม่มีลมนะฮะแต่ผมมองว่ามันสวยดีนะครับก็ได้ถ่ายรูปไปสองช็อตอยู่นะครับถือว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผม
หมาน้ำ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  โอ้ ทำไงดี รู้สึกอยากถ่ายรูป ผมไม่รู้นะว่าพี่เขาไปหยุดทำอะไรกันตรงนั้นนะ โอเคเราเนี้ยขาตั้งขึ้นนะ อุ้ยสวยจริง โห โหแต่ลมไม่มีเลย ลมไม่มีเลยจริงๆ ข้างในมันเป็นอะไรวะ ข้างในมันเป็นอะไรวะเป็นอ่างเหรอหรือไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอ้แต่ตรงนั้นมีที่พักด้วย เอ้ยเหมือนมันกำลังจะจมไหมน่ะ ใช่ป่าวะ หรือมันเป็นที่การออกแบบเขาโอเคครับทุกคน เขากำลังไปทางนู้นแน่เลย เดี๋ยวเวลาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปแล้วทุกคน
ถึงแม้ว่าส่วนตัวผมก็สงสัยนะครับว่าไอ้ตรงถ้าเข้าไปในอุโมงค์ใต้ภูเขานั้นมันมีอะไรนะครับ แต่ผมก็ตัดสินใจไม่ไปต่อดีกว่านะครับ ขอย้อนไปหาน้ำตกตัวอ่างน้ำเลยแล้วกัน น้ำตกอะไรนะ น้ำตกกาอ่างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดผิด ผมเรียกว่าอ่างตาปือตาปือ แต่จริงๆมันอ่างปรืออ่างนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับ ผมเรียกพูดมั่วมาตลอดทั้งคลิปเลยนะ เอาล่ะนะฮะ พอหลังจากเดินทางต่อนะครับ อันนี้ต้องขอบอกกันเลยนะว่าซวยแล้วนะครับ ผมซวยแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ผมอัดคลิปมาตลอดนะฮะ ระยะเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงกว่านะครับ ในที่สุดตัวกล้องแบตมันก็หมดจนได้นะครับ นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายต่อได้อยู่นะครับ ก็เป็นการเก็บบรรยากาศตัวน้ำตกกาอ่างไปแล้วกันนะครับผมถือว่าโอเค ถือว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องกล้องนะครับ เพราะว่ารอบนี้กล้องมันแบตหมดจริงๆนะครับ ไม่ใช่รอบที่แล้วที่มัน overheat มันเกือบมันตัดเพราะว่า overheat อะไรประมาณนี้นะครับ ปากเริ่มเปี้ยแล้วตอนนี้
เหมือนว่ากล้องตอนนี้แบตจะหมดไปแล้วนะฮะ โอเคครับกล้องตอนนี้แบตหมดแล้วเฮ้ยแต่รอบนี้กล้องถ่ายได้ปกตินะทุกคน ไม่ได้มีความ รู้สึกว่ารอบนี้มันจะตัดไปเองนะครับเพราะรอบนี้เราถ่ายคลิปเป็นช่วงๆนะครับหลิงหุ้ย นี่ตลกตายละโอเคเจอแล้วโอเคประมาณนี้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอีกทีช่วงที่ถึงใกล้สถานที่แล้ว
โดยรอบนี้นะครับผมจะเป็นการถ่ายแบบอารมณ์คล้ายๆเหมือนการ insert คลิปนะฮะไม่ได้แบบเป็นการถ่ายแบบว่า แบบ vlog เท่าไหร่นะครับเหตุผลสั้นๆเลยก็คือผมอายคน <laughs> ผมยังไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นที่จะถ่าย vlog นะครับผมก็เลยเป็นการเก็บบรรยากาศไปนะฮะแต่ก็โอเคนะใช้ได้เลยแต่มีอย่างหนึ่งนะ คนเยอะมากวันอาทิตย์สมแล้วที่เป็นวันอาทิตย์คนเยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้ผมจะถ่ายมาทำไมเหมือนกันนะไอ้กิ้งกือเนี่ยนะครับแค่มีความรู้สึกว่าถ่ายให้ดู
ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ว่าดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียว